ที่ดีมากๆเลยอ้าวดูเรื่องต้นไม้กันแล้วมาดูเรื่องที่อยู่ใกล้กับต้นไม้มากๆเลย ต้องอยู่คู่กันเลยเรื่องน้ำนั่นเองแหมตอนนี้พวกเราเนี่ยมีน้ำประปาใช้กันแบบว่าเยอะแยะมากมายนะคะบางคนอาจจะใช้แบบไม่รู้คุณค่าด้วยซ้ำเพราะว่าไม่รู้ที่มาที่ไปว่ามาได้ยากง่ายขนาดไหนผลิตยังไงกระบวนการยุ่งยากขนาดไหนเอาเป็นว่าวันนี้เราจะทำให้คุณรู้คุณค่าของน้ำมากขึ้นไปดูกันเลยค่ะที่โรงงานผลิตน้ำบางเขนค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในสี่โรงงานผลิตน้ำประปาของการประปานครหลวงนะคะซึ่งเขาให้บริการน้ำประปาในบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แถบปริมณฑลค่ะกรุงเทพมหานครนนทบุรีและก็สมุทรปราการอ่านี่ก็คือน้ำประปาที่เห็นแต่ว่ากว่าจะได้มาขั้นแรกเลยนะคะต้องบอกว่าเขารับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเป็นน้ำดิบที่สูบส่งมาจากสถานีสูบน้ำสำแลนะคะก็จะไหลมาตามคลองประปาแบบนี้แล้วก็ต้องผ่านขั้นแรกเลยคือตะแกรงหยาบและตะแกรงละเอียดนะคะเพื่อที่จะคัดเศษขยะใหญ่ๆอย่างกิ่งไม้และก็เศษพลาสติกจากนั้นก็เข้าสู่ถังตกตะกอนนี่เป็นขั้นที่สองผ่านท่อลำเลียงน้ำดิบนะคะแล้วก็จะมีปูนขาวกับคลอรีนในการปรับสภาพด่างสีแล้วก็กลิ่นแล้วก็เติมสารส้มเพื่อติดตกตะกอนแล้วก็ที่ลดความขุ่นนะคะก็จะจับตัวกันเป็นก้อนทำให้น้ำนั้นใสขึ้นมาจากนั้นก็เข้าไปสู่บ่อกรองน้ำแบบนี้นะคะซึ่งก็จะมีผงถ่านแอนทราไซต์และหัวกรองซึ่งจะเป็นขั้นตอนการกรองละเอียดแบบนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ก็จะได้น้ำใสๆออกมานะคะจากนั้นฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนและปูนขาวอีกครั้งหนึ่งก็จะได้น้ำประปาที่มีคุณภาพแล้วก็เข้าสู่อาคารบ้านเรือนดื่มได้แบบนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งต้องบอกว่าทุกขั้นตอนนะคะจะมีทีมนักวิทยาศาสตร์คอยสุ่มตัวอย่างเขาเรียกว่าตรวจสอบคุณภาพแบบนี้เลยทุกขั้นตอนถ้าเกิดเห็นมีอะไรผิดปกติปุ๊บเขาจะรีบหาสาเหตุปั๊บเลยนะคะเพื่อให้น้ำดื่มเนี่ยนะคะเป็นน้ำประปานี้นะคะยังคงดื่มได้แล้วก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกแบบนี้เลยทีเดี้ยวอืม
ค่ะ โอ โอ้ พอได้เห็นกระบวนการผลิตแบบนี้จริงๆนี่ยิ่งทำให้พวกเราเนี่ยผู้บริโภคมั่นใจในมาตรฐานมากขึ้น
ใช่
อืม นะคะ
น้ำประปาดื่มได้มีให้
ใช่
ดื่มได้
เห็นนะ
ค่ะ
จริงๆ
วืบ